สวัสดีครับ นี่คือรายการ B Star Rookie นะครับ วันนี้เราจะมาถ่ายถ่ายคลิปเอ่อว่ามีหน่วยอะไรในเซิร์ฟ STS War นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับคุณซันใช่ไหม
Yeah ฮัลโหล yeah
ชื่อรายการของเขาคือที่
The Sun
The Sun Sa Sa ใช่ปะ
ใช่แต่ชื่อย่อคือ T S Z
T S ใช่ไหม T S จะใส่ไว้ใน description นะครับ จะไปดูช่องของเขาได้นะครับ อย่าลืมนะครับ ดูคลิปผมและ like and subscribe ด้วยนะครับ
เฮ้ย แล้วถ้าจะดูคลิป
วันนี้มีหน่วยมีหน่วยสำเอ่อในเนี้ยนะครับ ก็มีหน่วยสำรวจ หน่วยรักษาการ แล้วก็หน่วยอะไรอีกอาจารย์อีกหน่วยหนึ่ง
หน่วยเอ่อจองจองรักษาการ
ไม่หน่วยรักษาการแล้วก็หน่วยหน่วยสำรวจแล้วก็
อ๋อหน่วยจองวิทยา <laughs> หรือเปล่า
เอ่อกองวิทยานะครับ อ่า
เนี่ยจองรักษาการ
แล้ว หน่วยสำรวจนะครับ จะเป็นชุดแบบนี้แบบคุณซันนี่นี่
อย่า
กระเป๋าก็อยู่ที่ผมนะครับ
นี่ไปแปลง
แต่ถ้าทีม กองรักษาการนี่ก็คนคนพี่ปอนนะครับพี่ปอนเอ่อติดต่อได้กับพี่ปอนครับ มันพี่ปอนชื่อเอเลนนะคะ E R E N เอ้ย R E N เออใช่ถูกแล้ว เขาชื่อในเกมแบบนี้นะครับ แต่ชื่อชื่อในเกมของเขาจริงๆก็คือจาซ่าซ่า นะแล้วก็ คมวิทยาการนี่ไม่รู้ใครนะ แต่ว่า คนคุมสปาวอ่ะ รู้สึกจะเป็นพี่มินใช่ปะพี่มิน
ไม่แน่ใจ
ชื่อเบอร์ชื่อของเขาบาชิออกบาเฟียหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่านไม่ถูก
เฮ้ยอ้ามอ้ามอ้ามเออไอ้ดาวกระจายซื้อป่ะ
ไม่ซื้ออ่ะขี้เกียจ
ถามว่าอันนี้แรงสุดแล้วไหมโอ้ sniper เฮ้ยทำไมมันลดราคาลงวะ
เชื่อเอาอย่าง นี่ครับแล้วตรงนี้นะครับจะเป็นพวกเขาเรียกว่าอะไรวะ
เออลด
พวกนี่ก็คือฐานทีมสำรวจผมสร้างนะครับ แล้วก็อันนี้ ฐานกองรักษาการรู้สึกว่าพี่ปอนจะสร้างนะครับ อันนี้ ฐานสอบครับของทีมสำรวจปิดไว้ ตรงนี้กระท่อม ตรงนี้ที่แรกที่แรกดาวนรกกับเอ่อแบงค์นะครับนี่ครับบนนี้ครับแบงค์ จะมีหลายๆอย่างนะครับ ตรงม้าม้าก็มีสองข้อ เกี่ยวกับผ้าก็มีแบบนี้อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้ ม้านะครับม้า คุณพก ซัน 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 ซันไม่อยู่แล้วครับมันไม่รู้ไปไหนมันไปชักว่าวอยู่มั้ง นัมเบอร์แล้วก็มีดาบนี่ก็มีแค่นี้นะคะ เอ่อขอวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ